ค่ะ แล้วเราก็มาถึงห้องบุคคลสำคัญค่ะ ซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็มีบุคคลสำคัญทำคุณประโยชน์ให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยเราก็รวบรวมเอาไว้จำนวน หก ท่านด้วยกัน ซึ่งอนาคตนะคะ ก็อาจจะมีการขยายห้องออกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามีผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีอีกมากมายอีกหลายท่านเลยนะคะ ท่านแรกนะคะก็คือคุณหลวงพ่อง่วหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งค่ะ ท่านที่สองค่ะ ก็คือพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ ปุณปุณณสิริค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือพระมงคลเทพมุนีหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ ท่านนี้นะคะคือท่านเจ้าพระยายมราชค่ะ หรือว่าปั้นสุขุมค่ะ อีกท่านหนึ่งพลอากาศโทพระยาเฉลิมอากาศหรือสุนีสุวรรณประทีปส่วนท่านนี้นะคะคืออาจารย์มนตรีตาโมดค่ะ ท่านเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แล้วก็ท่านนะคะยังเป็นผู้ที่แต่งเพลงไทยเอาไว้เป็นจำนวนมากกว่า สองร้อย เพลงค่ะ แล้วก็ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาดนตรีไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด